มาเริ่มกันที่งานบุญกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปกันที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสำหรับพิธีบวชอุปสมบทของพระเอกลิเกหน้ามนต์คนหล่อเมืองกรุงเก่า
ค่ะ
อย่างศรราม น้ำเพชรนะคะที่ในวันนี้เข้าพิธีอุปสมบทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแม่ยกแต่ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งที่เดินทางมารับเงินจากการโปรยทานด้วยไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงเวลาบ่ายของวันนี้หลังนาคศรรามประกอบพิธีสงฆ์เสร็จสิ้นก็ได้ขึ้นรถ6ล้อเพื่อทำการแห่นาคใหม่พร้อมกับขนเงินก้อนใหญ่กว่า 300,000 บาทที่เตรียมนำมาโปรยทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานจนทำให้พื้นที่ในวัดการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแน่นไปด้วยประชาชนหลายพันคนที่มารอการโปรยทานจากนาคโดยนาคศรรามเผยถึงการตัดสินใจศึกษาพระธรรมและการโปรยทานจำนวนใหญ่ครั้งนี้ว่ารู้สึกปลาบปลื้มที่ได้ทดแทนคุณบิดามารดาและตั้งใจจะปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดพร้อมฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ได้รวบรวมเงินหลักล้านมาร่วมทำบุญในวันมงคลของตัวเองด้วยค่ะ
เป็นคนตัดสินใจเองว่าพออายุครบบวชก็จะขอบวชทดแทนพระคุณให้กับพ่อแม่และก็แฟนคลับผู้มีพระคุณทุกๆคนเลยครับ
แต่ตอนแรกบอกว่าจะโปรยทาน1 ล้านบาท แต่ทำไมถึงเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ
ถ้าโปรยทานมากก็คนค่อนข้างเยอะครับแล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุแย่งกันอะไรครับแต่คือการโปรยทานเนี่ยถือว่าเป็น ตั้งแต่โบราณมีมาตั้งแต่โบราณก็คือเราก็อาจจะโปรยพอเป็นพิธีแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเหรียญโปรยทานที่แฟนคลับทั้งต่างจังหวัดนะครับใกล้ไกลส่งมาให้ทางไปรษณีย์แล้วก็มาให้เวลาแสดงหน้าเวทีนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้บุญกุศลไปทั่วๆกันเลยครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งหลังจากพิธีแห่นาครอบโบสถ์ศรราม น้ำเพชรได้เข้าพิธีอุปสมบทพร้อมกับได้รับฉายาทางธรรมว่า พรหมวณโณ แปลว่าผู้มีวรรณะดุจพรหมท่ามกลางความปิติยินดีของครอบครัวและแฟนคลับที่ได้เห็นลูกชายและลิเกในดวงใจห่มผ้าเหลืองในครั้งนี้ค่ะ จริงๆแล้วเงินที่ได้เนี่ยมาจากการรวบรวมของบรรดาแม่ยกนะคะ 1 ล้านบาทเขาแบ่งออกไปโปรยทานประมาณ 3-4 แสนบาทก็เลยกลายเป็นกระแส
ค่ะ อืม อืม อืม
ให้คนได้พูดถึงกันไปนะสำหรับวันนี้
ค่ะ ส่วนเงินที่เหลือก็ทำบุญให้กับทางวัดนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนาทีนี้บอกเลยค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักศรราม น้ำเพชรนะคะเป็นลิเกเด็กค่ะที่ต่อสู้ชีวิตเหมือนกันนะเพราะว่าต้องเล่นลิเกตั้งแต่เด็กๆค่ะเราก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ต้องเรียกว่าลิเกเงินล้านก็เพราะแบงค์ศรรามอเนกลาภหรือที่แฟนๆคุ้นเคยในชื่อของศรราม น้ำเพชรโด่งดังสุดๆจากการสืบทอดสายเลือดคณะลิเกโดยแท้จากคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพระเอกลิเกนางเอกลิเกมาก่อนโดยตัวของศรรามแสดงลิเกตั้งแต่อายุ 4 ขวบและขยับมาเป็นพระเอกลิเกด้วยวัยเพียง 6 ขวบเท่านั้นและจากการเป็นนักแสดงลิเกรุ่นจิ๋วที่มีท่ารำอ่อนช้อยรวมถึงความสามารถในการท่องจำและต่อบทได้อย่างแม่นยำไม่แพ้ผู้ใหญ่ทำให้ชื่อของศรราม น้ำเพชรโด่งดังสุดๆมีงานจ้างแน่นเอียดถึงขนาดถูกยกให้เป็นลิเกเด็กเงินล้านเลยทีเดียวค่ะแม้ตอนนี้จะโตเป็นหนุ่มอายุ 20 ปีเต็มแต่ศรรามก็ยังคงสานต่ออาชีพของครอบครัวสืบสานลมหายใจการแสดงพื้นบ้านของภาคกลางที่ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนก็ได้รับมาลัยน้ำใจท่วมท้นจากแม่ยกทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ความนิยมในตัวของพระเอกลิเกดาวรุ่งจะมีมากมายแค่ไหนแต่หากถามถึงค่าจ้างคุณพ่อมนรักอเนกลาภผู้บริหารคณะลิเกเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่าค่าตัวการแสดง1คืนของศรรามอยู่ที่ 3,000 บาทและความนิยมสูงสุดนี้น่าจะการันตีได้จากคิวงานคณะลิเกศรราม น้ำเพชรที่ยาวเหยียดไปจนถึงปี 2563 เลยล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด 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 กด
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป